สาม กันเลยค่ะ สีเทาคันนี้กับ Neta V นะ ใช้งานเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะติยาประมูลได้ดำเนินการแก้ไขอายัดพร้อมชำระค่าปรับเองทั้งสิ้น ไม่รับผิดชอบอายัดทุกกรณีเลยนะคะ ตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของอายัดด้วยนะลูกค้า Neta V คันนี้ค่ะคุณลูกค้าสีเทาใช้งานอยู่แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคุณลูกค้า น่าซื้อน่าใช้มากๆกับรถไฟฟ้าคันนี้นะคะ ราคาเปิดประมูลที่ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะ
เรียนเชิญได้
คุณลูกค้า สองแสนสามหมื่น Neta V มาน่าใช้อีกหนึ่งคัน ใช้งานน้อยอยู่ด้วย ดูก่อนได้ตรวจสอบกันได้เลยค่ะคุณลูกค้า รับอยู่ไหมคะในราคานี้ สองแสนสามหมื่น บาท Neta V
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่านเปิดราคาขอบคุณมากสองแสนสามบาทราคานี้ลำประมูลค่ะราคามาราคาสองแสนสามหมื่นบาทหนึ่งสองแสนสามหมื่นสองพันราคาเป็นออนไลน์ค่ะสองสามสองไหลสมัยไหมคะสองแสนสามหมื่นสองพันบาทหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
อยู่ออนไลน์ตอนนี้นะสองแสนสามหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นลำประมูลค่ะสองสามสี่ลูกค้าลานค่ะตอนนี้สองแสนสามหมื่นสี่พันบาทหนึ่งสองแสนสามหมื่นสี่พันสองหกพันออนไลน์ค่ะสองสามหกราคาซื้อต่อไม้ซื้อต่อยกใหม่นะสองแสนสามหมื่นหกพันบาทหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
สู้ไม่สู้คะสองแสนสามหมื่นหกพันแปดพันราคาเป็นค่ะสองสามแปดลูกค้าลานค่ะสองแสนสามหมื่นแปดพันบาทหนึ่งสองแสนสามหมื่นแปดพันสองสี่ศูนย์ออนไลน์ค่ะตอนนี้ราคาไปที่ออนไลน์แล้วนะสองแสนสี่หมื่นบาทหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง
สองแสนสี่หมื่นสองซื้อต่อยกใหม่นะซื้อต่อบินมาสองแสนสี่สองพันราคาไปต่อได้อยู่ค่ะสองแสนสี่หมื่นสองพันบาทหนึ่งสองแสนสี่หมื่นสองพันสองสี่พันกลับไปออนไลน์ค่ะตอนนี้สองแสนสี่หมื่นสี่พันบาทหนึ่งสองแสนสี่หมื่นสี่พันสองสองแสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์ที่หมายเลขสามสองหกหกที่ราคาสองแสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์เนิบ
นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
จบที่ราคา สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทหมายเลขสามศูนย์สองหกหก สามศูนย์สองหกหกประมูลไป สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทขอบคุณค่ะ จัดมา